Jiangxi Isuzu ได้เผยโฉม Isuzu D-MAX รุ่นไมเนอร์เชนจ์ปี 2019 ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 150,000 หยวน หรือประมาณ 713,000 บาท D-MAX ใหม่เวอร์ชันจีน มาพร้อมไฟหน้าแบบ Full LED และไฟ Daytime LED กระจังหน้ามาพร้อมช่องดักอากาศด้านล่างขนาดใหญ่ มีการติดตั้งสปอร์ตบาร์และบันไดข้าง เพื่อความสะดวกในการใช้งานแบบออฟโรด ห้องโดยสารภายในมีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับเวอร์ชันก่อนของจีน โดยเป็นรูปแบบเดียวกับรุ่น m ิ X ใหม่ มีการตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้ในส่วนของคอนโซลกลางและแผงข้างประตู พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหุ้มหนัง จอแสดงผลขนาดใหญ่ที่คอนโซลกลางรองรับระบบ Car Life เป็นครั้งแรก ขุมพลังของ D-MAX รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส 4JJ1 ความจุ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 117 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติไอชิน 6 สปีด พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ